นี่แม่ไม่อยากจะเมาส์เลยนะคะว่า Ultimate Collagen Plus กระปุกนี้คุณของ SWP นะ ดีงามมากพูดเลย confirm เป็นครั้งแรกนะคะคุณที่เทพกินโดยที่ไม่ดูส่วนผสมเลยนะคะ ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะคะว่าอะไรจะพรีเมียมอะไรยังไงคำเคลมยังไง ไม่สนขอกินเองดูสักกระปุกหนึ่งก่อนเนาะเออว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตผลให้ชมกัน แบรนด์นี้เขาอยู่มาเจ็ดปีแล้วนะคะคุณถ้าไม่ได้ผลหน้าแตกนะ เอาดีๆ <laughs> แต่ยังไม่ทันหมดกระปุกแรกคุณ อืมเห็นผลแล้ว เอาดีๆ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะคุณคือดิฉันอะส่วนตัวนะ หลับสบายขึ้นอ๋อตื่นมาแล้วรู้สึกเฮ้ยมัน fresh มันไม่ล้า มันไม่เพลีย ดี อันนี้เพียงแค่ข้อแรกนะคะคุณพอขึ้นกระปุกที่สองเท่านั้นแหละรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมีความเนียนขึ้นอ้าตกใจอ่ะก็พูดกันตรงๆนะคุณอีฉันเนี่ยทุนเดิมแบบผิวก็ไม่ได้แย่อะไรใช่ไหมเออจะทำให้แบบผิวดูเปล่งประกายหลังกินไปเนี่ยก็คงทำไม่ได้ขนาดนั้นอันนี้พูดตรงๆ แต่ถ้าแบบเราลูบๆผิวไปเนี่ยเออแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเนียนขึ้นอะไรเงี้ยละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะถือว่าทำดีอ่ะหลังจากที่กินไปประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคุณมันต้องดูส่วนผสมแล้วแหละเออใส่อะไรลงมาบ้างเนาะเท่าที่เทพดูนะคุณนางใช้คอลลาเจนแท้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลยอันนี้เก๋เป็นแบบจากปลาทะเลน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยคุณมีโมเลกุลที่แบบเล็กมากละลายง่ายนะคุณและสามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนทั่วๆไปเนี่ย สามถึงห้า เท่า โอ้ยถึงว่าทำไมรู้สึกเห็นผลไวเห็นผลเร็วอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวมาแชร์เคล็ดลับให้ฟังกันว่าชงยังไงเนี่ยเออให้แบบเห็นผลได้เร็วขึ้นเนาะไปดูกัน ก่อนอื่นเลยนะคะคุณเทพก็จะชงนางเนี่ยทีละสองช้อนตวงแบบนี้เลยนะคะคุณนางมีช้อนแถมมาให้ด้วยนะจ๊ะเออ แล้วเราก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่าได้เลยนะคุณหรือน้ำผลไม้ก็ได้ เออจะทานตอนตื่นนอนตอนเช้านะคุณหรือจะเอาไว้ทานก่อนนอนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ แต่สูตรของเทพเนี่ยคือเทพจะทานทั้งสองเวลาเลยคุณเพื่อความปัง เออ นางไม่คาวนะคุณกินแล้วไม่อ้วนนะคุณไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่ผสมแป้งละลายไวภายในหนึ่งนาทีเลิศ กล้าพูดตรงนี้เลยนะคุณว่า Ultimate Collagen Plus ของ SWP เนี่ยเลิศจริงๆ พูดจริงไม่หมอ ทีนี้คุณในแง่ของผลระยะยาวเนี่ยถ้าเราแบบทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเออมันจะได้ในเรื่องของแบบกระดงกระดูกอะไรเงี้ยได้ด้วย คลายปวดเข่านะคุณปวดหลัง ผิวไม่ชุ่มชื้นไม่ใสช่วยได้เหมือนกันนะฮะแถมยังใส่ซิงค์เข้ามาด้วยอ้อช่วยในเรื่องของเล็บในเรื่องของผมได้ไปอีกหลักกระปุกหนึ่งหลักร้อยนะคุณเทว่าไม่แพงนะคุณเห็นเขาจัดโปรอยู่คุณเออยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกลงตามนี้เลยจ้า สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจตรงนี้เลยนะจ้านี่ตรงนี้เลยนี่ สรุปเลยนะคุณกระปุกหนึ่งเนี่ยสามารถกินได้เป็นอาทิตย์เลย <laughs> ปีหน้าก็จะสามสิบแล้วนะคุณคอลลาเจนเนี่ยก็เสื่อมลงทุกปีทุกปีอีฉันน่ะจะไม่มีทางเหี่ยวเด็ดขาดถ้ามีตัวไหนที่แบบเออช่วยชะลอวัยได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ควรนะเอาดีๆ ยังไงก็ลองไปหามากินกันดูได้นะคะคุณนี่ Ultimate Collagen Plus ของ SWP หน้าตาเป็นแบบนี้นะคุณ capture ไว้เลยก็ได้เก๋ๆอ่ะไปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่ามาขายของนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า